สวัสดีครับผมคิมเบอร์นะครับพบกับช่วง King Cat Game นะครับ เราจะมา cast เกม Five Nights at Freddy's สอง ครับ ถึงคืน สามแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อี พี สาม ของเรานะครับ เราก็อยู่กับคุณ
ทีวี
เหมือนเดิมนะครับ ถึงคืนสามแล้วนะครับ ช่วยช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ
เย้
ใครอยากให้ผม cast เกมอะไรบอกผมเลยนะครับ ข้างล่างครับ คอมเมนต์นะครับ
จะผ่านคืนนี้ยังไง
ใส่หน้ากากไว้ก่อน ดีแล้ว อืมอืม
ไอ้ดง
อย่าลืมนะครับ อยากให้ผม cast เกมอะไร คอมเมนต์ด้านล่างครับ ฟ็อกซี่มาแล้ว
ถ้าถ้าถึงคืนสามสี่ห้าอย่างเงี้ยจะเจอฟ็อกซี่มามากเร็วมากเลยครับ
ใช่ครับ ถ้าถึงคือสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มันจะฟ็อกซี่มันจะมาเร็วมากครับ
Ender Skeleton จะบอก จะบอกอะไรให้นะครับ ฟ็อกซี่อ่ะ หูตรงเนี้ย จะเป็นหูของ Skeleton เอ้ย Ender Skeleton อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ
ผมเห็น ในในภาคหนึ่งอ่ะ Ender Skeleton มาอยู่ห้อง ห้องเบอร์อะไรไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทำให้ผ่านให้ได้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผ่านแค่สามมันจะเป็นยังไง
อุ้ย
อุ้ย ชิบหาย
โอ้เจอ ขอไม่ให้เจอ
เจออยู่นะเพื่อน
ผมเกลียดตัวนี้
มันหายไปแล้ว
อุ้ย
หายฟ็อกซี่หายครับ กอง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 
อุ้ย จิตใจหมด หน้ามันหายไปแล้วครับ
หน้ามันหายเพราะมันถอดหน้าออกครับ
แขนก็หายไปข้างหนึ่งครับ
อืมพัดลมนี้ก็หมุนตลอด แม่งไม่เปลืองไฟฟ้ากันบ้างเหรอครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ครับ ขออภัยครับ ความจำผมเต็มนะครับ
อุ้ย
เมื่อกี้
สี่
เขาบอกว่าฟ็อกซี่มันลอดหน้ากากได้ จริงๆครับ ผม จริงๆครับ ผมดูแน่เลย เออ ไม่โดนครับ โชคดีครับ
บอลลูนบอย เย้บอลลูนบอย
คุณทีวีกลัวตัวอะไรมากที่สุดครับ
ผมบอกสี่ทุกตัวเลยครับ ทุกตัวในนี้เลยครับ
ผมโคตรเกลียดโกดโกดเฟดดี้นะครับ มันนั่งอยู่ มันนั่งอยู่ที่ตรงแถวๆนี้ครับ ที่ผมเปิดไฟอยู่ครับ นั่นแหละครับ โคตรเกลียดเลยครับ
อืม เดี๋ยวบอกให้ในภาคหนึ่งอ่ะ โกดเฟดดี้อ่ะ ภาคหนึ่ง Golden Freddy มันจะน่า
เด็กเป็ดหาย เฮ้ย เด็กเป็ดหาย
อุ้ย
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 ตัวอะไรวะ
บอนนี่
โกดบอนนี่เว้ย อุ้ย หายแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย เปลี่ยนเป็นบอลลูนบอยครับ อุ้ย โกด โกดเฟดดี้มาครับ ใส่หน้ากากก่อนเลยตอนนี้
อุ้ย Golden Freddy หายไปแล้วครับ
ผมเป็นสีบล็อก ผมว่าผมโดนเฟดโอ้ย
อุ้ยไปใส่หน้ากากโดนเน่โดน
ชิบหาย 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 ฟ็อกซี่ยังอยู่ครับ
อุ้ยดีนะที่ไม่โดนอะไรหลอกนะครับ นะคะ
ฟ็อกซี่ หูข้างนึงไม่รู้เป็นอะไรครับ ดำๆครับ
หัวของ Golden เอ้ย Golden เอ้ย Golden Skeleton ครับ
ก็ตัว Golden Skeleton มันคือมันเป็นแบบไหนครับ
หุ่นยนต์
มันเป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ตัวเป็นแบบไหนครับหุ่นยนต์ตัวเป็นแบบไหนครับ
ยนต์ เป็น เส้นเลย
เป็นเส้นเส้นนะฮะ
สี่เหลี่ยมแบบเนี้ย
เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผมโดนชิก้าอย่าโดน เออชิก้าไม่มา
อุ้ย
อุ้ยโกดเฟดดี้
Golden Golden Freddy และส่งกล้องนี่มันมาแน่
เฮ้ย ไม่บอกโอ้ย มาดิ จะมาร้องเพลงฟังเหรอ
อะไรมันคือตัวอะไรอุ้ย
โกดบอนนี่ครับ
ตัวคนนี้
น่ากลัวครับ ถอดหน้ากาก ต่างกับเพื่อนนะครับ
ล่อ
ต่าง
ล่อล่อหน้ากากได้ครับ อุ้ย
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย พระเพชรจะออกมา พระเพชรจะออกมา พระเพชร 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 พระเพชรจะออกมา พระเพชรจะออกมา
ส่องไฟด้วยครับ
พระเพชรออกมายัง เอ๊ะไม่ไม่ออกมาฮะ
อุ้ยตกใจหมดเลยครับเมื่อกี้
ถ้ามันออกมาผมโดนพระเพชรหลอกแน่ก็คือโจ๊กเกอร์ครับพระเพชร
จะบอกให้นะ เมื่อกี้ตัวที่มันมีสายอ่ะมันจะขโมยผ้า ผ้านั้นจำได้ไหมครับผมเป็นบ้า
จำได้ครับ ก็คือโกชิก้าครับ มัน มันจะมาขโมยรูปนะครับ
ดีชิค
ซี เอ็ม อยู่เลยแบตผมก็ใกล้จะหมดนะครับ ผมต้องประหยัดแบตนะครับ
กล้อง กล้อง
ชิก้าอย่าหลอกผมเลย ผมขอร้องชิก้าอย่า เออขอบคุณ ขอให้ผ่านกันเถอะ ตอนนี้ผมก็กดไฟฉายไม่ได้ครับ มันคา มัน
กล้ายังอยู่
ก้างอยู่ครับ
จะผ่านไหมนะจะผ่านไหม
ครับ
ชิก้ายังอยู่
ชิก้าแม่งยังไม่ไปเหรอ ไอ้ตุ๊ดเอ้ย
บอลลูนบอยหายไปไหนวะ กดตีกู
ตรงตี
โดนหลอกไหมอย่า
ไม่โดนเว้ย
เชื่อเลยนี่ไง
ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วครับ แบตผมก็ใกล้จะหมดนะครับ
เหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองครับ
ไม่ใช่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอะ หนึ่งขีดครับ
อุ้ย
อุ้ย
มันเปลี่ยนเป็นฟ็อกซี่ครับ
ฟ็อกซี่ จะบอกให้มันรอดหน้ากากได้ครับ
ดูเหมือนมันน่าจะไม่
ทางที่ดีอย่า อย่าใส่หน้ากากเลยต้องสองครับ เดี๋ยวครับ ขอให้ผ่าน ขอให้ผ่าน อุ้ย โอเค มาเร็ว เฮ้ย พี่หนีไป หนีนะครับ สุดฟ็อกซี่ครับ
เฮ้ย
แบตผมก็ ก็ใกล้จะหมดนะครับ
หมดแล้ว
เย้ ผ่านหกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ จะเป็นยังไง ผมจะผ่านหรือไม่ครับ บ๊ายบาย